EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ นี่คือ Lucky You นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ามันก็น่าเอ็นดูไปแบบทั้งน้องอิงแล้วก็ For Eve นะคะ ก่อนหน้านั้น Nobody Like You นะคะ ไม่เปลี่ยนเลยแล้วเราเริ่มต้นที่อันดับที่ 17 กับจดจำ Only Monday ค่ะ4โมงเย็นกับอีก 22 นาที เย็นนี้คุณมีแผนจะทานอะไรเป็นมื้อเย็น เนี่ย แล้วตั้งแต่เรามีพวก Delivery อ่ะเราจะคิดกัน ไม่ค่อยออกหนักกว่าเดิมป่ะ เวลาที่แบบเมื่อก่อนมันไม่มีมันก็จะเราก็จะรู้ว่าเราจะกินอะไรเราก็จะนึกออกป่ะมันต้องนึกอะ แต่พอมันมีบริการแบบเนี้ย ความหลากหลายบางทีมันก็เยอะมากไปห่วงคุณผู้ฟัง กินอะไรดีวะ กินอะไรดีวะอยู่อย่างเงี้ย กินอะไรดีวะ ก็กินไปกินให้มันอยู่ได้ แต่ก็เอาให้มันถูกปากด้วย และที่สำคัญถ้าตั้งคำถาม
ครับ
ถามตัวเองซิคุณเป็นคน กินเร็วหรือกินช้า
ผมก็กินเร็ว
ไม่กินเร็วในที่นี้ไม่ใช่กินตั้งแต่4:30นะไม่ใช่กินเร็วในที่นี้คือหมายถึง
เคี้ยวน้อย
เคี้ยวน้อยเคี้ยวมากเคี้ยวยากเคี้ยวง่ายคุณเป็นคนกินเร็วกินไวหรือเปล่าอ้านเป็นคนเคี้ยวกินเร็วหรือช้าเฉลี่ยข้าวหนึ่งจานคุณใช้เวลาเคี้ยวนานแค่ไหน สำรวจตัวเองก่อนข้าวหนึ่งจานคุณกินหมดภายในเวลาแป๊บเดียวแล้วเติมฟราบเลยปะ
อืม
แป๊บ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 เคี้ยวเคี้ยวคุณคิดว่าคุณเคี้ยวถึง30 ทีป่ะหนึ่งคำ
ไม่น่า
กูไม่น่าใช่ไหมรีบเหรอ
อือฮึ ใช่เพราะว่าอย่างสมมติเที่ยงที่เนี่ยผมกินไม่ถึง5 นาทีผมก็เสร็จแล้วหนึ่งมื้อ
บ้า รู้ตัวใช่ไหม
รู้ตัว
รู้ตัวไม่ดีนะ
อืม
รู้ดีว่าไม่ดี
อืม
นั่นมันเพลงเก็ตสึ
<chuckles>
เพราะว่า มันอ่าน20 นาทีเราก็ไม่รู้ว่า20 นาทีอันนี้เรียกว่ากินพิลีพิไลหรือเปล่า
อืม
มันก็อยู่ที่แต่ละคนที่มันไม่เท่ากัน
ครับ
มันต้องอยู่ที่พอชั่น อยู่ใช่ไหมอยู่ที่ปริมาณว่าเฮ้ยปริมาณเท่าไหร่20
ใช่
นาทีอาจจะกินเยอะ
อืม
แต่สำหรับบางคน5 นาทีเพราะเขาไม่ได้ตักเยอะเขาเอาแค่พอเขาอิ่ม
อืม
ไม่ได้เอาพอแบบ เอาอยากอ่ะ
อืม
ก็แล้วแต่คือไม่ใช่อะไรพอไปอ่านเจอวันนั้นนะมันน่าสนใจว่าเขาบอกกินเร็วกินไวระวังท้องจะทำให้ท้องอืด
อืม
คุณว่ามีส่วนไหม
มีส่วน
มีจริงๆนะคะคุณผู้ฟังท้องอืดมันได้จากหลายปัจจัยเหมือนกันนะ
ครับ
กินแล้วนั่งเลยนอน
อืม
บางทีก็อืดหนักเข้าจากอืดจะบียอนไปเป็นกรดไหลย้อน
กรดไหลย้อนใช่
ถูกไหมบางคนท้องอืดพอสมควรเพราะว่าเคี้ยวเร็วจะรีบและจุก
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ไปดูของจุฬามาเขาบอกว่ากินเร็วกินไวระวังจะทำให้ท้องอืดนะคะ ทำไมถึงกินเร็วและท้องอืดเขาบอกว่าการกินเร็วเกินไปหมายถึงการเคี้ยวไม่ละเอียดเคี้ยวไม่กี่ครั้งก็กลืนทันทีรีบๆกินให้เสร็จอ้อมเข้าใจเพราะว่างานของตะกั่วง เขาไม่อยากทิ้งห้องนาน
อืม
เขาจะรีบเคี้ยวให้เสร็จคุณผู้ฟังบางคนก็มีภาวะรีบเพราะว่างานต้องประชุมต่อต้องอะไรแล้วงานหน้ากับงานก่อนมันเลทมาใช่ไหม
ครับ
งานหลังก็ต้องเข้าตรงก็เลยทำให้คุณรีบกินให้มันเสร็จทำให้ได้รับอาหารปริมาณมากกว่าที่ร่างกายต้องการและอาหารยังมีขนาดใหญ่เกินไป ไม่เหมาะสมต่อการย่อย ต้องใช้เวลาย่อยที่นานขึ้น จึงเกิดอาการแน่นท้อง ท้องอืดหรือจุกเสียดตามมา และยังเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคต่างๆ ด้วยไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วนเบาหวาน หรือว่ากรดไหลย้อนอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้นะคะเขาบอกว่าสาเหตุอื่นๆ ของการกินแล้วท้องอืดคุณผู้ฟังฟังเอาไว้สักนิดหนึ่งก็ดี เพราะอะไรรู้ป่ะตอนเด็กๆเราจะไม่ค่อยเป็น
ครับ
ใดๆพวกนี้เราจะมาแล้วผ่านไปแล้วหายเร็วพอถึงจุดหนึ่งของช่วงอายุ ใดๆพวกนี้มาแล้วจากเราไปช้ามาก และจะพบกับเราถี่ขึ้นถูกไหมคะ
ถูกครับ
เมื่อมีโอกาสได้ทำความรู้จักกัน เขาจะไม่จากเราไปไหนเลยค่ะถ้าคุณไม่ปรับพฤติกรรม
อืม
อาการท้องอืดจะยังเกิดขึ้นจากชนิดอาหารที่เรารับประทานด้วยลองสังเกตว่าตรงกับคุณไหมนะคะ อาหารและเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลแลคโตสเป็นส่วนประกอบเช่นนมและผลิตภัณฑ์จากนม ก็พอเข้าใจได้
อืมเข้าใจได้
บางครั้งกินกาแฟเย็นสำหรับบางคนแล้วเติมนม
อืมบางคนไม่ย่อยนม
อาจจะอืดบางคนไม่ย่อย ก็มีแล้วแต่คนนะคะไม่ได้บอกทุกคน อาหารทอดและอาหารที่มีไขมันสูง เช่นมีส่วนผสมของกะทิและเนื้อสัตว์ติดมัน
อืม
หมูสัก3 ชั้นเนี่ยโอ้โห
อื้อฮือ
ทอดน้ำปลาด้วยนะ และน้ำมันแบบนะ หรือกะเพราที่เป็นหมูแบบเขาเรียกอะไรนะหมูกรอบ
อืมๆ
แล้วแบบนะรับรองอืดไหม
อืด
อืดอาหารทอดเช่น สมมุติทงคัตสึ
อืม
ทอดดีทอดดีมาเลย แต่กินประมาณแบบ300 กรัมอะ
มันก็ไม่เป็นไรกินแบบrefill <chuckles>
<laughs> กินไม่จบไม่สิ้นอาหารทอดก็มีผลเหมือนกันถ้าคุณกินทั้งมื้อสังเกตนะคะ แล้วก็ถั่วและธัญพืชชนิดต่างๆนมถั่วเหลืองสำหรับบางคนนะ
อาอันนี้มีแก๊ส อืม ใช่
ไม่ใช่ทุกคน
ไม่ใช่ทุกคน
ที่พูดทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่กับทุกคนคุณต้องสังเกตแต่มันมีแนวโน้ม
อืม
ผลไม้บางชนิดและเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลฟรุกโตส
อือฮึ
ก็มีโอกาส รวมไปถึงเครื่องดื่มและ ขนม ที่มี สารให้ความหวานแทนน้ำตาล
อืม
ต้องระวังและผักดิบ ผักสด
อืม
ที่ไม่ผ่านความร้อนหลายครั้งเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะตอนเย็นเรากินสลัด
อืม
หรือเวลาแบบท้องอืดท้องเฟ้อแล้วเราจะรู้สึกว่า กินสลัดดีกว่าแล้วเราจะได้ยินบางคนเขาเตือนว่า
ผักดิบ
เฮ้ยอยากกินผักดิบ
อืม
เราก็จะบอกก็มันจะกินสลัดนี่นะเขาจะให้เราลวกก่อนถูกไหม
ใช่ครับ
มันต้องสุกคุณผู้ฟัง คือมันต้องใช่ป่ะ
อืม
ลวกหรือต้มอ่ะเพราะผักดิบไม่รู้ทำไมมันถึงมีอะไรก็ไม่รู้เนาะ
อืมใช่เขาบอกเห็นว่ามันมีเส้นใยสูงด้วยร่างกายเราต้องใช้แบคทีเรียในการไปย่อย
เขา มันเลยย่อยไม่ทัน
อืมทำให้มีก๊าซออกมา
เพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณท้องอืดคุณอย่าเพิ่งรีบโถมไปที่ผักดิบหรือผักสด
อืม
แล้วอาจจะอยากได้กากอยากได้อะไรของผักก็เอาไปลวกไปต้มซะ
อืมกากก็ยังอยู่ไม่หายไปไหนอืม
มันก็ยังได้อยู่ดี มันก็ยังได้อยู่ดีนะคะแต่มันจะทำให้ย่อยง่ายขึ้นเขาบอกว่าทำอย่างไรหากกินแล้วมีอาการท้องอืด
ใช่ครับ อืม
เคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะจ๊ะ
อืมถูก
ปรับการเคี้ยวนะจ๊ะไม่รับประทานอาหารอย่างเร่งรีบจนเกินไป ควรสังเกตชนิดของอาหารที่กินและหลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้เกิดอาการใดๆที่พูดเมื่อสักครู่นี้ หากอาการไม่ดีขึ้นแน่นอนค่ะปรึกษาแพทย์เท่านั้นเองเพราะอะไรไม่งั้นน่ะพอเรากลืนๆรีบๆอย่างที่บอกมันมีโอกาสที่จะเกิดไปอีกหลายๆอย่างนะคะซึ่งคุณผู้ฟังบางคนรีบเพราะงานทำให้รีบแต่บางคนก็อาจจะวางแผน ผิดพลาดนิดนึง
อืม
บางทีการกินยังต้องวางแผนนะ
ใช่ใช่
พอวางแผนผิดชีวิตก็เปลี่ยนได้เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับใครที่จะทำ IF ทำเลย แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเคี้ยวให้ดีไม่ใช่ทำ IF แล้วรีบจุกๆๆๆเพราะว่าอุ๊ยตายละอุ๊ยตายละรอบเวลามันเลทอุ๊ยตายละต้องรีบกินเดี๋ยวมันเลยเวลาและเคี้ยวไม่ละเอียดท้องจะอืด IF จะไม่มีความสุขเอาเด้อ
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย ล็อกความอร่อย ส่งตรงถึงมือคุณ พันท้ายอร่อย คำไหนคำนั้น และอาหารแมวพรามี่สุพรีม ตัวแน่นขนสวย โซเดียมต่ำลดการแพ้
หายห่วงอยู่แล้วนะคะมีแต่คนบอกว่าเวลาพี่แจ็คเล่าไม่ต้องห่วงอังคารที่จะถึงนี้พี่ปิ๊ดบอดี้สแลมก็ไม่น้อยไปกว่าใครเหมือนกันตาคนนี้เรื่องก็เยอะอังคารนี้เจอกันค่ะ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะคะกับสุขใจไม่ได้กินอร่อยฟินได้ทั้งครอบครัวกับน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้นอาหารแมวพรามี่สุพรีมตัวแน่นขนสวยโซเดียมต่ำลดอาการแพ้หาซื้อได้แล้วที่เพชรช็อปชั้นนำค่ะ
อังคารคลุมโปง X